สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาว Pattaratida Kanbuakiew เลขที่ 7
ดิฉันนางสาวแพรวาถังเกชูเลขที่ 6 ค่ะ
ดิฉันนางสาวพรพัฒน์มาวันนี้เลขที่ 9 ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือ วันที่เคยมีเหตุการณ์สำคัญเมื่อครั้งพุทธกาลนานมาแล้ว หรือเมื่อถึงกำหนดต้องตามปฏิบัติประเพณีสำคัญตามธรรมเนียมในศาสนาพุทธนิยม ได้ระบุตามปฏิทินจันทรคติไว้
วันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ มีทั้งหมด 6 วันนะคะ ก็คือ วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอัฐมีบูชา วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา แล้วก็วันออกพรรษานะคะ
วันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ กลุ่มเราได้ยกตัวอย่างมาทั้งหมด 4 วันนะคะ ก็คือ วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอัฐมีบูชา แล้วก็วันอาสาฬหบูชานะคะ
วันมาฆบูชาตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 มีเหตุการณ์สำคัญ 4 อย่างเกิดขึ้น 1. เป็นวันเพ็ญเดือนมาฆะ 2. พระสงฆ์ 1,250 รูป ประชุมโดยไม่ได้นัดหมาย 3. พระสงฆ์ล้วนเป็นพระอรหันต์ 4. พระสงฆ์ล้วนบวชกับพระพุทธเจ้าที่เรียกว่า เอหิภิกขุอุปสัมปทา เรียกอีกอย่างว่าวันจาตุรงคสันนิบาต บางครั้งเราเรียกว่าวันพระธรรม พิธีในวันมาฆบูชานะคะ โดยทั่วไปจะนิยมทำบุญตักบาตร ฟังพระธรรมเทศนา รับศีล รับพร ถวายสังฆทาน เวียนเทียนรอบอุโบสถนะคะ วันวิสาขบูชา ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 มีเหตุการณ์สำคัญ 3 อย่างเกิดขึ้นคือ 1. เป็นวันประสูติของพระพุทธเจ้า 2. เป็นวันตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า 3. เป็นวันปรินิพพานของพระพุทธเจ้า พิธีของวันวิสาขบูชานะคะ ก็เหมือนกับพิธีของวันมาฆบูชาเลยค่ะ ก็คือใส่บาตรทำบุญ ในช่วงค่ำก็จะไปเวียนเทียนรอบอุโบสถนะคะ
วันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชา แปลว่า การบูชาในวันเพ็ญเดือน 8 วันอาสาฬหบูชา เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันหนึ่ง มีเหตุการณ์เกิดขึ้นดังนี้ 1. เป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 2. เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประกาศพระศาสนาเป็นครั้งแรกโดยการแสดงปฐมเทศนา เรียกว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตร มีใจความสำคัญคืออริยสัจสี่ เพื่อโปรดปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมืองพาราณสี 3. เป็นวันที่พระสงฆ์สาวกเกิดขึ้นครั้งแรกคือ โกณฑัญญะ 4. เป็นวันที่พระรัตนตรัยเกิดขึ้นในโลกบริบูรณ์ วันอัฐมีบูชา ตรงกับวันแรม 8 ค่ำเดือน 6 มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในวันนี้ คือหลังจากวันปรินิพพานของพระองค์ 7 วัน ก็เป็นวันถวายพระเพลิงพระบรมสรีระของพระพุทธเจ้า ที่มกุฏพันธเจดีย์ เมืองกุสินารา แคว้นมัลละ พิธีอัฐมีบูชา การประกอบพิธีอัฐมีบูชานั้น นิยมทำกันในตอนค่ำและปฏิบัติอย่างเดียวกันกับประกอบพิธีวิสาขบูชา ต่างแต่คำบูชาเท่านั้น
จากที่ทุกคนฟังอาจจะงงๆใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังอีกรอบนะคะ สรุปนะคะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือ วันที่เคยมีเหตุการณ์สำคัญเมื่อครั้งพุทธกาลนานมาแล้ว หรือเมื่อถึงกำหนดต้องตามปฏิบัติประเพณีสำคัญ ตามธรรมเนียมในศาสนาพุทธนิยมได้ระบุตามปฏิทินจันทรคติไว้ โดยจะมีทั้งหมด 6 วันได้แก่ 1. วันวิสาขบูชา 2. วันมาฆบูชา 3. วันอัฐมีบูชา 4. วันอาฬหบูชา 5. วันเข้าพรรษา และ 6. วันออกพรรษาค่ะ ซึ่งที่พูดไปทั้งหมดนะคะ จะเป็นแค่ตัวอย่างวันสำคัญที่มีในพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะ
Panno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ.